มานะฮะ รีวิวนะฮะ EP 2 ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ มันไม่หมดนะครับ มัน 10 นาทีกว่าแล้วนะฮะ มาดูฝั่งนี้บ้างครับนะฮะ รถหลายคันอยู่นะฮะ หัวยาวคันนั้นนะครับ หัวยาวครับ แล้วก็รถบัสคันนี้ FC ซูเปอร์เซียนะฮะ ใครอยากได้ช่วงล่างแล้วก็ไปใส่หัวอุปเสียต่อดัมนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เงียบๆครับช่วงนี้นะฮะ เนี่ยส่วนคันนี้นะครับเป็น NKR นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 110 นะครับ เอามาจากบางปะกงนะครับ ผมก็ส่งป้ายไปแล้วนะครับ ส่งไปแล้ว ก็ยังไม่ได้รับเขาว่านะครับ ก็ไปตามกันมานะฮะ ไปตามมาแล้วไม่รู้ว่าได้ยังไม่รู้นะครับ เพราะเล่มยังไม่ได้มานะ ตัวนี้ให้เขาไปแจ้งจอดถอนประกอบการเป็นป้ายเหลืองนะฮะเขาก็ไปทำให้แล้วนะหัวสวย แอร์เย็น เครื่องรวมนิดนึงนะฮะตัวนี้ หัวนี่สวยเลย แยกก็ได้ครับคันนี้ใครอยากได้ก็ลองมาดูนะฮะสำหรับส่วน ตัวนี้นะครับก็ เป็นรถหลุดมัดจำนะครับ ใครที่หารถไปที่ไปทำร้านกาแฟนะครับ ก็เงียบเหงาเสียเหลือเกินนะฮะช่วงนี้ไม่มีเลยนะฮะนี่ฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิมๆเนี่ยหลายคันครับ ร้านกาแฟ ใครหาอยู่ นี่ส่วนคันนี้ฮะก็ยกเครื่องออกแล้วครับ120นะครับ 4HF นะก็ยกเครื่องออกเรียบร้อยแล้วก็ ตัวถังมันเป็นรถหลวงนะครับ โบราณดีนี่ส่วนคันนี้ยังอยู่ครับเครื่อง WO6E นะฮะนี่คนที่จังหวัดตากนะครับจำได้ไหมที่ผมขายรถไปจังหวัดตากนะครับ เมื่อกี้นี่นะเขามาเล่าให้ฟังนะครับ คือคนที่มาซื้อน่ะ เป็นแฟนแกนะพี่ผู้ชายนะครับ ก็ได้จบชีวิตด้วยการผูกคอนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้แฟนแกก็ติดต่อมานะฮะติดต่อมาขายคืนนะครับเอ้าผมก็ว่าอยู่ทำไมแฟนแกไม่พี่ผู้ชายทำไมไม่โทรหาปกติพี่ผู้ชายเขาจะโทรหาผมนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูเฟซแกเพราะว่าผมเป็นเพื่อนกันในเฟซนะครับ ทีนี้ป๋าเนี่ยเป็นคนกว้างคนขวางนะครับ ก็เลยมาซื้อรถก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าแฟนแกได้จบชีวิตด้วยการผูกคอนะฮะผูกคอตายนะฮะผมก็เลยเอ้าไม่รู้เลยนะฮะที่เขาโทรมาหาผมพี่ผู้หญิงนะคันนี้ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับผมนะฮะส่วนคันนี้นะครับ มาจากจังหวัดตากนะครับ ไม่รู้แกมีปัญหาอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ถามรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้เพราะว่ารถคันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นกับรถหรือปัญหาเรื่องไหนไม่รู้นะฮะ เพราะว่ารถแกนี้แกซื้อไปตั้งว่าโควิดปีแรกนะครับ ซื้อไปแกก็ไปไม่ได้วิ่งนะฮะ ไปซื้อไปจอดไว้เฉยๆ ไม่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับอันไหนปัญหาอันไหนนะครับ ก็ใครที่ยังอยู่ก็สู้ๆ ครับผมนะฮะ มาคันนี้ครับ รถดัม JCM ตัวนี้ก็ยังอยู่ครับ รถดัม JCM นะครับ เครื่อง 6BD เอ้ย เครื่องล็อกกี้มั้งครับ ล็อกกี้แต่เป็นลมกระเทย ตัวนี้ นี่ 175 ตัวนี้ยังอยู่นะครับ เครื่องดีๆ เลยนะฮะ ตัวนี้แจ๋วเลยนี่ หัวตัวนี้ก็ขายนะครับ นี่ขายไม้ไปแล้วนะฮะ เป็นพื้นเรียบเรียบร้อยนะครับ ตัว JCM ใครหาอยู่ มาดูครับ 175 ไม่มีใบคุม หัวก็ถอดขายครับ หัวสวยนะ JCM นะ แต่มันหัวมันไม่ค่อยสวยเท่าล็อกกี้นะ พวกนี้มันดูรุ่นเก่าๆ หน่อย แต่ล็อกกี้ก็ดูสวยๆ หน่อย ดูหุ่นมันจะสวยกว่านะฮะ แต่ก็ได้ครับ นี่ครับ ยาง โอ้โห มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย ยาง 900 คันนี้เกียร์ขายเรียบร้อย นี่ส่วนคันนี้นะครับ ไม่รื้อขายเครื่องแล้วนะ คันนี้ขอขายยกคันนะครับ ใครที่หารถไปทำร้านอาหารหรือว่าอันนั้นนะ นี่เอาคันนี้ไปเลยครับ ขับได้นะฮะ ย้ายไปก็ได้ครับ ไม่ต้องลากครับ ราคาถูกๆ คันนี้นะครับ เป็นรถ 8 เมตรนะครับ ทรงสูงนะครับ ไม่ได้ต้องก้มหัวนะ เข้าไปข้างในคือสูงนะฮะ ตัวถังพื้นเหล็กนะครับ พื้นเหล็กนะครับ แต่สีก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สีเขาจะเอาแปรงมาทาเอานะ ไม่ได้พ่นสี ไม่ได้ขัดสีนะครับ ตัวนี้ แต่ดูคลาสสิกดีนะครับ เป็นสเตนเลสกึ่งเอาเหล็กนะครับ ตัวนี้ยังสวยอยู่นะ ยังสวยพอได้ กระบะ 115 ครับ ใครหาอยู่คาโก้ นี่ ตัวนี้ดูพื้นดิ เป็นยังไง โอ้ พื้นก็พอได้อยู่นะฮะ พื้นพอได้อยู่ครับ ไปปูพื้นเหล็กเอา ป๊าด ปลาโลมาปะเนี่ย โอ้ ลูกมันครับ ลูกคอก มันออกจากสระ ตัวใหญ่อยู่นะนี่ นะ อ๋อ ลูกคอกมั้งนะฮะ อันนี้ไม่ใช่หนองนะ เป็นนานะครับ เป็นที่นา มันขึ้นมาฝนตกเมื่อกี้นี่ ตกครั้งเดียว ขึ้นมานะ ตัวใหญ่อยู่นะ ปูน หลายแม่เลย น่าจะเป็นกลุ่มสองกลุ่มละ ล็อกคอกครับ มาต่อเรื่องรถต่อนะฮะ รถสีข้าวครับ นี่ ปี 2 ปีแล้วนะฮะ คันนี้ปีกว่าแล้วนะครับ ยังไม่ได้ขายเลยนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อเข้าอีกเลยนะครับ รถนะ เพราะว่ามันตัดไม่ได้ครับ นี่ตัวนี้ครับ สองเพลา คันนี้ก็ตัดครับ หัวยาว ยางก็เริ่มไปแล้วครับ เดี๋ยวดูก่อน เขาว่าเป็นเกียร์ล็อก ตัวนี้มันใช่ไหมนะ โอ้ ใช่จริงๆ ครับ ตัวนี้ แต่ไม่รู้เกียร์ดีไหมนะฮะ แต่เกียร์ก็ขายไปก็รับประกันนะครับ หม้อน้ำก็สอยไปเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องบินผมก็เอาไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะฮะ รถดัมป์นะฮะ KL ยังอยู่ครับ ใครหาอยู่ รถดัมป์ KL นะฮะ แล้วก็นี่รถดัมป์คันนี้ก็ยางรั่วแล้วนะครับ ยางรั่วแล้ว คันนี้ก็ 6BG เกียร์ล็อกนะครับ หลุดเกียร์ 2 นะ ปัญหาประจำนะฮะ คันนี้หม้อน้ำสวยๆ เลย เดี๋ยวเอาไว้เก็บไว้ปีหน้า เดี๋ยวเผื่อได้ขายครับ ยังไม่ได้ตัด ส่วนคันนี้ก็รถโดยสารครับ ก็คันนี้ก็เดี๋ยวจะยกหัวครับ ยกหัวขาย ใครอยากได้ครับ เป็นเครื่อง 110 นะครับ นี่หัวยังสวยๆ อยู่ หัวสายเกียร์ยังดีๆ อยู่เลย สายเกียร์ ไป ฝั่งนั้นเดินไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดินไปข้างหลัง โอ้ ร้อนครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถบัสโรงเรียนเพชรบ้านพันนะครับ เครื่อง WOCD นี่เยอะ นี่ฮะ แล้วก็รถนี้ 6 เมตรครับ ใครหาอยู่ <laughs> 6 เมตร น้ำดัน นี่ส่วนคันนี้ก็ยกเครื่องยกอะไรแล้วนะครับ ที่ผมว่าตัวนี้แหละนะฮะ นี่รถโบราณนี่ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน นี่รถตู้ 2L นะครับ แล้วก็รถบัสคันนี้ที่ผมไม่อยากยกนะ คันนี้ขับมาแต่อุดร แต่พอขับมาถึงแล้วลูกค้าอยากได้เครื่องก็เลยตัดเครื่องลงให้ พอตัดแล้วเขาไปเปิดจะเปลี่ยนซีลคอหลังนะ เขาไปเห็นน้ำรั่วนะครับ เขาก็เลยเอามาคืน เขาว่าเดี๋ยวมันไม่อยู่ ยาไม่อยู่ เขาก็เลยเอามาคืนนะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้ครับ เป็นรถของบอนภูครับ รถ 6 เมตรนะฮะ ก็เครื่องยังอยู่ครับ เครื่องดีเลยนะ ส่วนคันนี้รถเทรลเลอร์นะครับ 10 ล้อสองเพลา มีทะเบียนภาษีขาดปีหนึ่ง ทะเบียนยังไม่ได้ลงเล่มนะครับ หางลากนะ เป็นพร้อมใช้ละนะฮะ เครื่อง 6BD ปั๊มลมนะ เครื่องบินเห็นไหม เครื่องบิน <laughs> เนี่ย สวยนะ คันนี้สวยสวย ใครหาอยู่จัดเลยนะครับ หางสวยๆ เลย ส่วนคันนี้ก็เป็นเครื่องยังไม่ได้ลองเลยนะครับ เป็นเครื่อง 110 ฝาขาว เครื่อง KS นะครับ มาจากโรงเรียนดอนเจดีย์ครับ สุพรรณบุรีนะฮะ ก็ยังอยู่ครับ ตัดเฟืองท้ายขายเรียบร้อยแล้ว ตู้สวย แต่ไม่มีเล่ม หัว TL ใครหาอยู่ มา ลองมาดูครับกับหัว KS นะ เห็นไหม หัวเคสก็ยังอยู่ครับ นี่หัว TL สวยๆเลย ขายเครื่องไปที่สงขลานะฮะ มานะฮะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ 130 นะครับ ตัดลงจากรถดัมที่ผมไปซื้ออยู่มุกดาหาร พอไปซื้อเนี่ยเขาก็สตาร์ทติดตึม ติดตึมเลยนะฮะ แต่ลูกค้ามาเมื่อวานนี้นะครับ จะมาซื้อก็ล้างไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เลยเอาแบตมาลองนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะฮะ สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 4HG 130 แรงนะครับ ตัวนี้ฝาขาวนะฮะ ก็เลยมาลองแล้วมันสตาร์ทไม่ติด เบนซินล่อครับ ติดตึมเลยครับนะฮะ นี่เบนซินล่อสะอาดเลย <laughs> แต่ว่าสตาร์ทติดง่ายครับ ใส่เบนซินนิดเดียวนะครับ ฝา M100 ครึ่งฝาก็ติดนะครับ เครื่องนี่โอ้โหเดินเรียบ เสียงนิ่ม ควันไม่มี อายไม่พ่นนะครับ สวยนะฮะ แต่น่าจะได้ไปเช็คปั๊มครับตัวนี้นะฮะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหมไอ้ตูดนี่ ผมไม่ได้ต่อ ลองมาต่อเลยช็อตเลยนะฮะ เนี่ยเกียร์ฝาก มีเกียร์ฝากด้วยครับ ใส่ได้ 120 130 ใส่ได้ครับผม ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ใครหาอะไหล่ตัวไหนก็ลองมาดูครับนะฮะ มีสองสาขาครับที่ห้วยผึ้งนะฮะ จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็อำเภอกมลาไสยนะครับ บ้านหนองแปนร้านมาวินเชียงกงนะครับสองร้าน อันนี้จะร้านมาแปนหนองแปนมาวินเชียงกงนะครับ แล้วก็ร้านศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์จะอยู่ห้วยผึ้งนะครับผม เป็นรถเล็กนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถเล็กแบบนี้ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ